ไปกันต่อเลยนะครับราศีกรกฎนะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับกรกฎจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับใบแรกครับได้ไพ่อะไรเอ่ยได้ไพ่คำว่าทานนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยต้องลงทุนต้องแบกรับปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้ครับอยากจะให้ท่านท่องให้ขึ้นใจเลยว่าความมุ่งมั่นตั้งใจความขยันจะนำพาท่านสู่ความสำเร็จแน่นอนนะครับเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เดือนนี้ท่านอาจจะต้องทำงานเยอะนะครับหรือว่าคนที่ขายของนะครับอาจจะเพิ่มเวลาในการขายอย่างเช่นปกติแล้วท่านขายของประมาณแปดโมงถึงห้าโมงเย็นถูกไหมแต่วันนี้ท่านอาจจะต้องขายแปดโมงนะฮะถึงสองทุ่มเลยเขาเรียกว่าขยายการทำงานนะครับขายทั้งออนไลน์ออฟไลน์เอาให้เต็มที่ครับเหนื่อยหน่อยครับเรื่องการเงินครับไม่ค่อยสู้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับได้ไพ่คำว่ากาลากินีนะฮะกาลากินีแปลว่าความวิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการเงินรายจ่ายรายรับไม่สัมพันธ์กันปวดหัวตัวร้อนกันแน่ครับเรื่องการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะครับส่วนเรื่องของความรักครับมีข่าวดีคนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ที่ดีครับส่วนคนมีคู่คนที่แต่งงานกันแล้วนะครับอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีบุตรด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับไม่น่ากังวลครับแต่ต้องระมัดระวังกระดูกกล้ามเนื้อนะครับสุขภาพต้องดูแลตัวเองนิดนึงครับโชคลาภครับได้โชคจากบ้านเลขที่ได้โชคได้ทรัพย์ได้มรดกนะฮะมีโอกาสที่จะได้โชคแบบฟลุกๆด้วยนะครับและนี่คือราศีกรกฎนั่นเองครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะเป็นยังไงฮะหนึ่งเลยเรื่องงานครับท่านที่มีการติดต่อพูดคุยหรือว่าคุยโปรเจกต์กันมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์จะได้เซ็นสัญญาได้เริ่มต้นได้จอยกันแล้วฮะมีข่าวดีครับรวมถึงคนที่คาดหวังคิดอะไรก็จะสมหวังสมความปรารถนาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถึงแม้ว่าอาจจะเครียดหน่อยในช่วงนี้นะครับแต่ก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นนะครับส่วนเรื่องการเงินครับได้คำว่าวาสนานะครับท่านอาจจะมีโชคมีโชคทางด้านการเสี่ยงโชคด้วยด้านการเงินด้วยนะครับก็ถามว่ามีโอกาสไหมก็ต้องตอบว่ามีนะฮะแล้วก็การเงินก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดเนี่ยจะได้เจอคู่จากโลกออนไลน์นะครับจากการแชทแอปหาคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีนะครับหวานชื่นรื่นรมนะฮะแล้วก็มีเพื่อนแนะนำเรื่องความรักมาด้วยนะเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยเรื่องความรักก็มีโอกาสมีข่าวดีนะครับส่วนคนมีคู่ความรักหวานชื่นขึ้นคุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะครับใครที่พ่อแง่แม่งอนทะเลาะกันมีปัญหากันนะครับใน เดือนนี้ก็ต้องบอกว่ามีการเจรจา มีการพูดคุยครับ ปรับความเข้าใจกันนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพครับ ไม่ค่อยสู้ดีครับ สุขภาพเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับ กระดูกกล้ามเนื้อนะครับมีโอกาสป่วยนะฮะ มีโอกาสไม่สบาย เป็นไข้เป็นหวัดนะครับ ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ เรื่องโชคลาภเป็นยังไงบ้างครับ โชคลาภไม่ได้โดดเด่นครับ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์จะเสี่ยงโชคในเดือนนี้ อาจารย์โจไม่เชียร์เลยครับ และนี่คือดวงของลัคนาราศีสิงห์ครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันครับ เรื่องแรกครับเรื่องการงานผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนค้ำจุนนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา มีความเหนื่อยมีความเครียดมีความไม่สบายใจนะครับ ชาวลัคนาราศีนี้นะฮะจะได้รับการสนับสนุนได้ได้รับการช่วยเหลือครับ แล้วก็งานที่ต้องติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ท่านจะได้รับความอนุเคราะห์ความเมตตานะครับ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีกันในเดือนสิงหาคมนี้ เป็นดวงเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของการเงินครับ โอ้โหปวดหัวตัวร้อนกันเลยทีเดียว พูดเรื่องของตัวเลขไม่ได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกัน การเงินไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ส่วนเรื่องความรักครับ ระวังคนโสดจะเจอต่อ <laughs> หมายความว่ายังไง หมายความว่าจะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะครับ แล้วคนมีคู่เนี่ยระวังมีปากมีเสียงเพราะนั้นคนโสดก็ดี คนมีคู่ก็ดีแต่งงานแล้วก็ดี ความรักในเดือนสิงหาคมนี้นะครับไม่ค่อยดีนะครับ ชาวราศีกันนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพครับ สุขภาพมีเกณฑ์ของการซื้อประกันนะฮะมีมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น เจอหมอดี เจอยาดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันเรื่องสุขภาพไม่น่ากังวลครับ เรื่องโชคลาภครับจะมาจากผู้ใหญ่นะครับ หรือเสี่ยงโชคกับคนที่มีอายุมากกว่าจะได้รับข่าวดีนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของดวงราศีกันครับท่านผู้ชม